มาค่ะลูกค้ามาเลย ขออนุญาตเปิดโปรนี้นะเดี๋ยวเปิดโปรนี้ให้นะคะพี่ ดูนะเนื้อลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเปิดโปรลูกไม้ให้ก่อนนะคะพี่เดี๋ยวเปิดโปรลูกไม้ให้ก่อนนะ ลูกค้าเดี๋ยวให้โปรลูกไม้ตัวนี้ก่อนนะคะพี่เป็นโปรนาทีทองนะ แป๊บหนึ่งนะคะมาเลย ตัวนี้ ชุดเดทลูกไม้นะคะพี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเป็นเปิดโปรตัวนี้ให้ก่อนนะ ตัวนี้หน้าผ้าจะ50 นิ้วนะคะพี่แล้วดูลายลูกไม้จุกๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆ ให้โปรพิเศษในไลฟ์นะคะให้โปรพิเศษในไลฟ์นะ แป๊บหนึ่งนะลูกค้า ลูกไม้แบบคลุมนะ มาค่ะเดี๋ยวเริ่มให้เลยนะ มาเดี๋ยวขอปล่อยโปรตัวนี้ให้เลย ตัวนี้นะคะพี่ชุดเดทนะลูกค้าดูนะ ผ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะ เป็น feel แบบใส่กักและงานสวยเลยค่ะตัวนี้แขนสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้แบบผ้าดีมากตัวนี้หน้าผ้าตัวนี้จะ50 นิ้วนะคะพี่แล้วก็ความยาวอยู่ที่40 นิ้วนะตัวนี้นะและชายกระโปรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะดูเนื้อนะ มาเดี๋ยวขอเปิดโปรตัวนี้ให้ก่อนนะ หน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้ว ด้านหลังเป็นผ้าวุ้นเวฟแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้สวยๆเลยค่ะ ถ้ารับรุ่นนี้นะ ตัวนี้นะคะพี่พิมพ์โปรหนึ่งนะ ตัวนี้นะ โปรหนึ่งนะคะ โปรหนึ่งให้แค่220พอ ลูกไม้อย่างดีนะ พี่ดูเนื้อนะ งานป้ายอย่างดี งานป้ายอย่างดีนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย ถ้ารับตัวนี้พิมพ์โปรหนึ่งนะ โปรหนึ่งให้แค่220ลูกไม้สวยๆเลยค่ะ พี่ดูเนื้อนะ แล้วก็ด้านหลังผ้าตัวเดิมผ้าดีมากๆ ผ้ายืดวุ้นเวฟนะ สั่งซื้อนะคะพี่ add ID หรือว่าโทรเบอร์ที่ปักหมุดนะคะ ตอนนี้โปรหนึ่งนะคะ พี่พิมพ์ตัวนี้ว่าโปรหนึ่งนะ ให้แค่220 บาท ตัวนี้โปรหนึ่งนะ ถ้าลูกค้ารับนะคะ พี่พิมพ์ตัวนี้ว่าโปรหนึ่งสีบานเย็นนะ โปรหนึ่งนะคะ พี่สีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้นะ ดูเนื้อสวยๆเลยตัวนี้เป็นส้มอิฐนะ ถ้ารับตัวนี้ได้ส้มอิฐนะคะ โปรหนึ่งนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีชานะ ตัวนี้จะเป็นสีชาค่ะ โปรหนึ่งนะ ถ้ารับพิมพ์ได้เลยให้แค่220 บาทนะ จากปกติ249นะคะ อันนี้โปรนะ พิมพ์ว่าโปรหนึ่งนะ ลูกค้าพิมพ์ตัวนี้ว่าโปรหนึ่งพี่จะได้ราคาพิเศษ220 บาทค่ะ เนื้อลูกไม้เป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย สีนี้คือสีชานะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้สีชานะ สีชาจะอ่อนกว่าค่ะ ส่วนสีส้มอิฐตัวนี้นะคะ พี่ดูดีๆนะ ตัวนี้ส้มอิฐนะ จะเข้มกว่านะ ดูเนื้อลูกไม้สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าไอพิมพ์สั่งซื้อนะลูกค้าโปรหนึ่งนะ สีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้โปรหนึ่งสีชานะ ลูกค้าดูสีต่างกันนะ ส้มอิฐจะเข้มกว่าชาจะอ่อนกว่าสวยทั้งคู่ค่ะ แล้วก็โปรหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ ตัวนี้นะ โปรหนึ่งนะ ถ้ารับนะ ให้แค่220 บาทเท่านั้น ค่าส่งกันแบบพร้อมโอน 29 นะคะ พี่ถ้าเก็บปลายทางจะบวก 60 บาท ปลายทางจะแพงกว่านะลูกค้า เป็นแบบเหมาเลยนะคะ พี่จะเอากี่ชุดก็ได้ค่ะ พิมพ์โปรหนึ่งนะคะ220 บาทเท่านั้นนะ มี3สีนะคะ พี่สั่งซื้อโทรได้เลยนะ หรือว่าจะ add ID ก็ได้นะคะ บอกรหัสนะ รหัสตัวนี้จะเป็นโปรหนึ่งนะคะ เป็นโปรหนึ่งนะ220 บาทพอ โปรหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ ลูกไม้เนื้อนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ให้พิเศษนะ ถ้าจะรับราคาโปรนะตัวนี้นะคะพี่เป็นรหัสโปร1นะคะโปร1นะตัวนี้นะ โปร1สีบานเย็นค่ะ ใครจะรับนะลูกค้าตัวนี้นะคะโทรได้เลยโปร1นะสีส้มอิฐค่ะตัวนี้จะเป็นส้มอิฐนะคะสวยมากๆดูเนื้อลูกไม้นะ แจ่มๆเลย220 บาทเท่านั้นตัวนี้ให้โปรค่ะตัวนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มชานะสีส้มชานะคะพี่โปร1นะบอกรหัสโปร1สีชานะตัวนี้นะสีชาค่ะโปร1นะรหัสโปร1สีส้มอิฐนะคะ สีบานเย็นตัวนี้รหัสโปร1นะ220 บาทเท่านั้นผ้าสวยมากๆตัวนี้ ถ้าลูกค้าจะเอาราคาพิเศษพิมพ์รหัสโปร1นะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นรหัสโปรนะ220 บาทจาก249ให้แค่220นะ มาเดี๋ยวไปให้อีกหนึ่งรหัสค่ะ เดี๋ยวไปให้อีกหนึ่งรหัสนะตัวนี้ถ้ารับตัวนี้พิมพ์รหัสโปร1นะคะพี่ มันจะเป็น feel แบบใส่กั๊กนะแล้วก็แขนสวยลูกไม้เนื้อดีซับในเนื้อหนาอย่างเดิมลูกค้าที่เคยสั่งจะรู้เลย ผ้าสวยและดีมากๆค่ะตัวนี้ถ้าตัวนี้จะเป็นรหัสโปร1นะคะพี่เป็นรหัสโปร1นะ ต่อไป แป๊บนึงนะคะรหัสโปร1นะลูกค้าตัวนี้นะคะถ้ารับตัวนี้รหัสโปร1ราคาพิเศษแค่220 บาทเท่านั้นสวยมากๆตัวนี้นะ ถามได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นรหัสโปร1นะเดี๋ยวจะไปให้อีกหนึ่งรหัสนะ เดี๋ยวดูก่อนนะตัวนี้นะคะที่รหัสโปร1นะอกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวชุด40 นิ้วนะคะและตัวนี้จะเป็น feel ใส่แบบเหมือนคลุมอย่างนี้แล้วดูเนื้อลูกไม้นะ ชายนะคะ พี่ตรงนี้เป็นเหมือนใส่คลุมแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้ และดูชายกระโปรงนะคะ พี่ ไม่ได้ตัดชายตรงผ้าสวยมากๆนะ ตัวนี้หน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้ว และแขนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะ ผ้ายืดวุนเวฟตัวเดิม เนื้อผ้าใส่สบายอยู่แล้วค่ะ ด้านหลังเนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายแบบนี้นะ เนื้อผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ ส่วนลูกไม้ด้านหน้านะคะ พี่แบบนี้เลยลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหนาอย่างดีเลยลูกไม้แล้วก็ซับในด้านหน้านะ ตรงลูกไม้ให้อย่างดี พี่ดูเนื้อซับในนะคะ ผ้าดีมากๆและงานป้ายอย่างดีด้วยตัวนี้นะ รหัสโปร1นะคะ พี่จากปกติ 249 นะ ตัวนี้ให้พิเศษแค่ 220 บาท 220 เท่านั้นค่ะ เอาไปแค่ 220 รหัสจะเป็นโปร1นะคะ พี่ถ้าจะรับตัวนี้รหัสโปร1สีบานเย็นนะ ตัวนี้ค่ะต่อไปมี3สีนะคะ พี่รหัสที่ให้โปรนะ ถ้าจะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์สีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้จะเป็นส้มอิฐนะ โปร1สีส้มอิฐนะ โปร1นะคะ พี่สีชานะ ตัวนี้จะเป็นสีชาค่ะ ให้แค่220 บาทคุ้มมากๆ แค่ดูลูกไม้นะ ลูกค้าผ้าดีมากๆค่ะ พี่ตัวนี้นะ สีชานะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีส้มอิฐนะคะ สวยทุกสีเลยสวยทั้ง3สีนะ สีสุดท้ายตัวนี้สีบานเย็นค่ะ รหัสโปร1นะ220 บาทเท่านั้นค่ะ มาเดี๋ยวขอไปอีกหนึ่งรหัสนะ จะไปให้2รุ่นนะคะพี่ รหัสราคาสินค้าราคาพิเศษจะเป็นรหัสโปรนะ ค่าส่งจะเป็นพร้อมโอน29 บาทเป็นแบบเหมานะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะบวก60 บาทเป็นแบบเหมาเหมือนกันจะเอากี่ชุดก็ได้เลยนะ ทางร้านเราให้เป็นแบบเหมานะคะ มาลูกค้าเดี๋ยวขอไปตัวนี้ให้อีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้นะชายอัดพีซสวยๆเลยค่ะ พี่ดูเนื้อลูกไม้ ตัวนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆแล้วดูชายกระโปรงอัดพีซสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกไม้ข้างหน้าผ้าดีมากๆ เนื้อนิ่มเกล็ดไขส่งเหมือนเดิม ลูกไม้เนื้อสวยเลย แล้วก็ซับในตรงเนื้อลูกไม้อย่างดีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วดูแขนสวยๆแบบนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะคะ ผ้าวุนเวฟผ้าเทพตัวเดิม เนื้อนุ่มยืดใส่สบายค่ะ ตัวนี้แล้วก็อัดพีชด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย อย่างนี้นะ ตัวนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 41 นิ้วค่ะ พี่ทรงสวยมากๆ รุ่นนี้เป็นรหัสโปร2นะ ลูกค้าคอกลมสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ผ้าลูกไม้เนื้ออย่างนี้เลย รหัสโปร2นะ ตัวนี้รหัสโปร2ค่ะ ให้แค่220 บาท จากปกติ 249 ก็ว่าถูกแล้ว วันนี้ให้แค่220 ตัวนี้ลูกค้าจะรับในราคาพิเศษนะ พิมพ์รหัสโปร2นะคะ ตัวนี้จะเป็นโปร2นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ โปร2นะ สีส้มอิฐค่ะ พิมพ์รหัสโปร2นะ ลูกค้าจดรหัสไว้นะ หรือแคปรูปไว้ก็ได้นะคะพี่ สีนี้จะเป็นสีชานะคะ รหัสโปร2สีชานะ220 บาทเท่านั้น รหัสโปร2ค่ะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นนะ แล้วดูนะ อัดพีซสวยๆแบบนี้เลย งานสวยมากๆ แล้วดูเนื้อลูกไม้ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่และชายกระโปรงก็อัดพีซสวยๆเลย รหัสโปร2นะคะ พี่ให้แค่220 บาท ผ้าสวยมากๆ รหัสโปรนะ แล้วดูเนื้อลูกไม้นะ อยากดูสีไหนนะคะ พี่อยากถามอะไรนะ ลูกค้าพิมพ์ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัสโปรนะ ให้แค่220 บาทนะคะ พี่ตัวนี้รหัสโปร2นะ รหัสโปร2 220 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ถ้าจะเอาราคาพิเศษนะ ลูกค้าพิมพ์รหัสโปร2นะคะ หรือว่าโทรมาบอกพิมพ์รหัสโปร2จะได้ราคาพิเศษนะ อันนี้จะเป็นชุดเดทนะคะ พี่จะเป็นรหัสโปรนะ ให้ราคาพิเศษ220เท่านั้นนะ อยากดูสีไหนนะคะ พี่อยากถามอะไรพิมพ์เข้ามาได้นะ โทรสอบถามสินค้าได้เลยนะคะ พี่ค่าส่งจะเป็นแบบเหมาพร้อมโอน29เหมือนเดิมนะ ลูกค้าที่สั่งประจำจะรู้นะคะ คุ้มมากๆ แต่ถ้าเป็นปลายทางจะ60 บาทเหมาเลยเหมือนกันค่ะพี่ ทุกพื้นที่นะไม่บวกเพิ่มเลยค่ะ คือเก็บ60 บาทคือคุ้มมาก ตัวนี้จะเป็นรหัสนะคะ ลูกค้าโปร2นะ รหัสโปร2นะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าจะรับรหัสโปร2นะ220 บาท จะบอกว่าเนื้อลูกไม้คือลูกค้าคุ้มมากนะคะ ตัวนี้ ราคาปกติก็ว่าคุ้มแล้วตอนนี้นะคะให้ราคาโปรนะคะ ลูกค้าต้องพิมพ์รหัสเป็นรหัสโปรนะ หรือว่าโทรมาบอกเป็นรหัสโปรนะคะ พี่รหัสโปร2นะ ตัวนี้นะ จะให้แค่220 บาทเท่านั้นค่ะ มีดูเพิ่มไหมพี่จะพยายามไล่ช่วงนี้จะมีรหัสโปรขึ้นเยอะนะ ลูกค้าจะพยายามไล่ให้ดูนะคะ พี่ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวขอทวนนิดนึงนะคะพี่ตัวนี้นะพี่จะให้โปรพิเศษรุ่นนี้นะจะเป็นรหัสโปร2ให้แค่220 บาทนะคะตัวนี้จากราคานะ249จะให้โปรรุ่นนี้เป็นแค่220 บาทหน้าผ้า50 นิ้วความยาวอยู่ที่41 นิ้วนะ แล้วก็ใช้กระโปรงอัดพีชอย่างนี้เลยลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่220เท่านั้นจากราคาปกติ249นะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้พี่งานป้ายอย่างดีนะ ด้านหลังเป็นผ้าบุญเวฟเหมือนเดิมค่ะพี่ผ้าเทปใส่ยาวๆตัวนี้ผ้านะคะพี่ซักไม่ต้องรีดนะและผ้าไม่ย้วยใส่คุ้มมากๆรหัสนะคะพี่จะเป็นโปร2นะ220 บาทเท่านั้นสีบานเย็นนะคะพี่โปร2นะ สีส้มชานะคะตัวนี้จะเป็นสีชานะลูกค้าดูดีๆตัวนี้จะเป็นสีชานะถ้าสีเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกสีอิฐนะคะเป็นสีส้มอิฐนะรหัสโปร2ค่ะพี่220 บาทเท่านั้นนะ อยากดูเพิ่มไหมคะพี่อยากดูเพิ่มไหม แล้วก็เป็นรุ่นนี้นะคะพี่เมื่อวานที่ลงโปรไว้ให้นะตัวนี้จะเหลือแค่5ชุดสุดท้ายแล้วนะชุดเซ็ตนะคะตัวนี้นะคะถ้ารับชุดเซ็ตนะคะตัวนี้185 บาทค่ะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงนะ5เซตสุดท้ายแล้วนะคลิปมีที่หน้าช่องนะคะพี่ตัวนี้นะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยตัวนี้เป็นโปรพิเศษให้นะจาก279นะจะเหลือแค่185 บาททั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งเกงนะคะตัวนี้นะ สั่งได้เลยนะคะพี่อยากรู้ตัวไหน ลูกค้าพิมพ์ได้เลยนะ เดี๋ยวขอไปรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะคะพี่ ตัวนี้นะคะพี่สวยมากๆพี่ดูนะ แล้วลายลูกไม้แบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะพี่จะเป็นรหัสโปร3นะคะพี่ตัวนี้เป็นรหัสโปร3นะ หน้าผ้า50นิ้วความยาวอยู่ที่40นิ้วนะคะความยาว40-41นิ้วนะตัวนี้เป็นชุดเดทชายอัดพีชสวยๆแล้วดูเนื้อลูกไม้นะ สวยๆแบบนี้ค่ะแล้วพี่ดูชายกระโปรงนะ ด้านหลังผ้าเทพเหมือนเดิมผ้ายืดบุญเวฟตัวนี้รหัสโปร3นะคะพี่โปร3ให้แค่220 บาทพอ เอาไปแค่220 บาทพอตัวนี้เป็นรหัสโปร3แล้วดูเนื้อสวยมากๆค่ะพี่ตัวนี้นะถ้ารับตัวนี้พิมพ์รหัสโปร3นะคะพี่บอกเลยราคาดีมากคุ้มมากๆโปร3นะคะพี่220 บาทเท่านั้น ตัวนี้พิมพ์รหัสโปร3นะคะพี่ถ้าพี่จะเอาตัวนี้นะบอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆพี่ดูเนื้อลูกไม้งานป้ายสวยๆด้วยนะและเป็นชุดเดทนะ ให้แค่220คุ้มมากๆรหัสจะเป็นโปร3นะคะพี่พิมพ์ได้เลยนะ สั่งซื้อนะคะพี่ add ID หรือว่าเป็นเบอร์โทรที่ปักหมุดได้นะคะพี่แล้วก็ถ้าเป็น add ID พี่แคปรูปไว้นะคะพี่แคปรูปไว้นะแล้วก็ส่งที่บ้านเขียวได้เลยแจ้งว่ารหัสโปรนะคะพี่จะได้ราคาพิเศษนะตัวนี้จะเป็นรหัสโปรถ้าตัวสีเทาตัวนี้เป็นรหัสโปร3นะคะพี่จะได้ราคาพิเศษแค่220 บาทมีไม่กี่ชุดแล้วนะลูกค้ามีไม่กี่ชุดนะ รหัสโปร3นะคะตัวนี้นะ หน้าผ้าจะ50 นิ้วนะคะพี่ หน้าผ้า50 นิ้วตึงนะลูกค้าถ้าอก38ลงมาใส่สวยนะคะตัวนี้นะถ้าพี่50ก็คือจะตึงพอดีเลยนะ นี่นะแล้วดูข้างหลังสวยมากๆค่ะพี่ผ้ายืดวุนเวฟผ้าเทปตัวเดิมใส่ยาวๆคุ้มๆและลูกไม้ข้างหน้าแบบนี้ซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะตัวนี้จะเป็นรหัสโปร3นะคะพี่ตัวนี้จะเป็นรหัสโปร3สวยๆแบบนี้เลย โปร3ให้แค่220 บาทจากราคา249นะลูกค้าประหยัดไปเยอะมากนะตัวนี้แล้วดูชายนะคะพี่ดูชายสวยๆแบบนี้เลย220เท่านั้นโปร3นะคะตัวนี้จะเป็นรหัสโปร3นะ สั่งซื้อย้อนหลังได้นะคะพี่สั่งซื้อย้อนหลังโทรหรือว่าจะ add ID ที่หน้าช่องได้เหมือนเดิมนะคะพี่แล้วก็แจ้งรหัสนะถ้าลูกค้า add นะ add ID ลูกค้าแคปรูปส่งนะคะแจ้งรหัสโปรได้เลยนะคะพี่ ฝากกดติดตามนะลูกค้าสไลด์ให้ดู บ่อยๆนะคะพี่สไลด์ให้ดูบ่อยๆนะขอบคุณนะคะเจอกันรอบวันพรุ่งนี้ค่ะ